แมงเม่าบินออกจากรูครับ โอ้โหเป็นล้านๆเลยแมง เนี่ยมาดูมาดู บินออกไปเป็นล้านๆเลย มาดูได้ฮะ เต็มท้องฟ้าเลย โอ้ มี จิ้งจอกคอยดักเหยื่อด้วยนะครับ แมงเม่าเป็นล้าน แฮปปี้แลนด์ตลาดแฮปปี้แลนด์ด้านหลัง โอ้เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครั้งแรก ออกไปตายครับกำลังออกไปตาย กองทัพจอมปลวก